สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ วันนี้เราจะมาทำสไลม์ที่ส่วนผสมมากเกินไปค่ะ ก็คือว่ามันจะฟูมากเลยใช่ไหมคะป้าเราก็ไม่รู้แหละว่าคลิปนี้จะออกมามันจะแบบน่าเล่นไหมหรือมันจะ over acting มากเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะน้องๆอยากดูแล้วกดไลค์ Papapha รัวๆและตามไปดูกันเลย นี่นะคะอันแรกนะเดี๋ยวเราจะใส่กาวน้ำขุ่นลงไปเลย แล้วเราก็จะใส่โฟมล้างมือลงไปนะคะ โอ้ หมดไปเกือบจะครึ่งของครึ่งเลยหมดขวดเรามาเริ่มคนกันเลย ค่ะคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลย คนเลยเห็นไหมคะจับตัวเป็นก้อนเลย เนื่องจากมันฟูมากเลยค่ะทุกคน ฟูมาก ทาด้าตอนนี้นะคะเราก็ได้แล้วฟูมากเดี๋ยวพี่พาจะใส่สีชมพูลงไปนิดนึงนะคะประมาณสัก3หยดนะคะนิดเดียวนะพี่พา เอามือคนลงไปเลยนะ โอ้มันค่อนข้างที่จะแบบเหลวๆนิดนึงนะคะทุกคนดูดิ แต่ว่ามันน่าเล่นมากค่ะ นะ เห็นไหมคะมันมีความฟูฟอด นุ่มฟูมากๆเลยนะคะนี่สลามของเราเย็นมากๆเลยค่ะบ้านน้องๆคนไหนฝนตกบ้างคะดูสิ วันนี้ฝนตกนะสลามยืดมากค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเป่าลูกโป่งดู เดี๋ยวบีบโอ้เป็นโฟมนะคะ ติดกล้องค่ะ รวมๆแล้วเวอร์วังมากๆนะคะฟูมากค่ะนี่ยืดมากฟูมากเลย ว้าว แล้วก็เล่นฟินสุดๆเลยนะคะ นี่เราไปอันต่อไปกันเลยอันต่อไปนะคะเราจะมาทำนี่เลยค่ะสลามใส่สีช็อกเยอะๆเลยยังไงเราจะมาทำกันเลย นี่สีชอล์กของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสวยไหมคะน้องๆเดี๋ยวเราจะมาใส่นี่เลยสไลม์ใสกันค่ะ เราจะมาเทลงไปในสีชอล์กเลยค่ะ ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทุบสีชอล์กกันเลยค่ะ ทาดาตอนนี้นะคะเราก็ทุบสีชอล์กจนหมดแล้วถามก่อนว่าเมื่อยหรือเปล่า นี่นะคะ นี่ ดูนะคะดูทุกคน <gasps> โอ้ เราจะรวมกันเลยค่ะ เขาจะเป็นสลามสีอะไรคะ นี่นะคะเราได้แล้วเห็นปะ <laughs> สีมันสวยมากๆเลยอ่ะมันเหมือนแบบรากไม้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดูดิพอยืดแล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นมิติของสีเห็นไหมคะโอ้ แปลกใหม่มากๆเลยอะค่ะดูสิสวยอะชอบ เราจะไปทำสูตรต่อไปกันเลยนะคะน้องๆชอบอย่าลืมกดถูกใจให้ Papapha ตอนนี้เลยนะ ไปดูกันเลยเป็นของจิ๋วกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นของจิ๋วกับสลามใสกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่กันเลยค่ะเราก็จะจับของจิ๋วใส่เข้าไปในสลามใสนะคะ แล้วค่ะ โอ้เสียงฟินมากค่ะ เห็นไหมคะทุกคนดู มีความแบบของจิ๋วเยอะมากค่ะ สลามอันต่อไปกันเลยค่ะโอเคค่ะนี่นะคะเรามาถึงตาไข่มุกสีรุ้งยูนิคอร์นกันบ้างค่ะ จะเทสลามใสลงไปเลยค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะทุกคน ดูสิน่ารักไหมเดี๋ยวเราจะมายืดเลยนะคะ โอ้สวยมาก สวยมากเลย คือมันร่วงกราวมากๆค่ะน้องๆดู โอ้สวยค่ะ สวยมากเลย สวยมากเลย ว้าว ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาจิ้มอันแรกกันเลยดูแผ่หน่อย โอ้แผ่บางมากเห็นไหมคะ ทิ้งไว้สักพักเขาก็จะแผ่บางสวยแบบนี้เลยค่ะทุกคน โอ้ นี่ แผ่บางมาก เห็นไหมคะแผ่บางมากเลย โอ้ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดมารวมกันเลยนะคะ เริ่มจากอันนี้นี่ อันนี้ค่ะ แล้วก็ของจิ๋ว โอ้ดึงเลยเห็นไหมคะ ดึงยืดโอ้โอ้ ดูสิทุกคน โอ้ แบบบ้างดูสิ <laughs> มีความขาดค่ะทุกคน นี่นะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกับสลามนะคะดูค่ะใส่ส่วนผสมที่ over acting over สุดๆเลยเห็นไหมคะนี่มันก็จะมีกระเด็นออกไปบ้างนะน้องๆชอบกันหรือเปล่าสรุปแล้วมันก็ทำได้เนาะแล้วมันก็จะกระเด็นกระดอนเต็มบ้านเหมือนกันนะสนุกมากเลยอะพี่พาชอบมากเลยอะเหมือนกับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะมีความแบบเวอร์วังค่ะแบบเทลูกปัดนี่แบบกระจายเต็มห้องเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วที่สำคัญนะคะใครอยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ